โอ้ถึงแล้วนะฮะห้องพัก ห้องพักจ่าอาร์ตนะวันนี้
<laughs> สวัสดีคร่ับ
นี เอฟ ซีถามหาเยอะ
โอ้มาวิ่งงานนะครับวันนี้
วิ่งงานวิ่งงาน
ที่โพนพิสัยรัตนะ
รัตนะนะ
เพิ่งเข้าที่พักนะครับ
เข้าที่พักเดี๋ยวพาไปดูที่พัก
ว่างมากเลย
โอ้มีสิ่งความครับเว้ย ตู้เย็นกันใหญ่ <laughs> โอ้มาตรฐาน โอ้มีขนมให้ด้วยโอ้โห มาตรฐานมากเลย ตู้เสื้อผ้า อ่าไปดูด้านในกัน โอ้ด้านในก็จะเป็นเตียงนะครับเตียงคู่นะเตียงคู่มาพักกับจ่าอาร์ตนะครับ เอฟ ซี นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะหนึ่งคอมเมนต์นะครับ เป็นโรงแรม ตองหนึ่งนะครับตองหนึ่งรัตนะนะครับ ตองหนึ่งอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะครับ อำเภอนี้เป็นอำเภอที่บั้งไฟพญานาคนะครับออกเยอะที่สุดนะครับขึ้นนะครับขึ้นเยอะสุด โอ้ด้านหน้าเป็นทีวีนะครับสวยมากเลยเนี่ย ทีวีตู้นะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผมก็มารีวิวอู้ รีวิวให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะ เนี่ยก็จะนอนเตียงนี้นะครับเพราะว่าสายหนาวนะสายหนาว โอ้เตียงนุ่มดีนะวะมีการเลยวะ สายหนาวก็จะนอนใต้แอร์นะครับนอนใต้แอร์นี่นะบรรยากาศข้างนอกนะบรรยากาศข้างนอกนะครับผม โอ้ ฝน โอ้ด้านหลังสวนยางนะครับผมด้านหลังเป็นสวนยาง นี่โอ้บรรยากาศสุดยอด วิวสวนยางนะฮะติดถนนใหญ่นะครับนี่ถนนเส้นบึงกาฬนะครับ บึงกาฬ หนองคายบึงกาฬนะครับ ก็เป็นอำเภอสุดท้ายนะครับของจังหวัดหนองคายนะรัตนวาปีถ้าข้ามไปก็เป็นปากคาดขึ้นกับขึ้นกับบึงกาฬเรียบร้อยนะครับ ขึ้นกับบึงกาฬเรียบร้อย อากาศครึ้มนะครึ้มทั้งวันเลยวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บรรยากาศ อากาศดีนะฮะวันนี้ อากาศสวยมากนะ เอฟ ซี ที่ตองหนึ่งนะครับ โรงแรมตองหนึ่งนะครับ รัตนวาปี จังหวัดหนองคาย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  อืมนี่มี เป็นสวนเลยนะครับนี่ พาเดินดูบรรยากาศ รอบๆนะฮะ อืม ครับอัปเดตสดๆเรียวๆนะฮะอัปเดตสดๆเรียวๆนะครับที่รัตนวาปีนะครับใครที่อยู่แถวนี้ก็มาทักทายกันได้นะฮะ ใครที่อยู่ แถวนี้ก็มาทักทายกันได้นะครับผม บ้านพักก็สวยมากนะครับ ราคาสี่ร้อยบาทนะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะ บรรยากาศสวยๆนะครับ เดี๋ยวพาไปเดินเดินไปดูข้างหน้านะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์นะครับ เนี่ยใครที่คิดถึงจ่าอาร์ตนะครับก็นี่ครับมาทำงานด้วยกันนะครับมาทำงานด้วยกัน ยังสบายดีอยู่นะฮะยังสบายดีอยู่ อัปเดตสดๆเรียวๆเลย ของที่พักจะอยู่ตรงข้ามนะครับโรงพยาบาลรัตนวาปีนะครับ ข้ามโรงพยาบาลนะครับมีชื่อของรัตนบุรีนะฮะ ห้องหนึ่งรัตนบุรีบริการห้องพักนะครับ นี่เป็นถนนใหญ่นะครับถนนใหญ่ถนนเส้น บึงกาฬ เส้นบึงกาฬนะ เอฟ ซี อืมสวยงามมาก อากาศดีนะครับเนี่ย ก็บรรยากาศที่จำปาดงนะครับจำปาดงก็ ก็สร้างนะครับศาลาใหม่นะครับก็ขึ้นเสานะวันนี้ก็ เห็นแวบๆนะครับก็ขึ้นเสา ตั้งเสาเรียบร้อยนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ เอ็มเมื่อวานเอ็มก็ช่วยขุด ขุดหลุมอยู่นะครับเอ็มก็ช่วยขุดหลุมวันนี้ก็กลับมา ปฏิบัติราชการนะครับก็เลยไม่ได้ บรรยากาศสดๆเรียวๆนะครับที่รัตนวาปีนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาทักมาทักมาทักทายได้นะครับผมมาทักทายแบบจ่าเอ็มได้นะฮะ อัปเดต ประมาณนี้นะคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผม ก็เดี๋ยวสักพักนะฮะเดี๋ยวสักพักก็จะออกไปทานข้าวนะ ก็เดี๋ยวหาร้าน ร้านอาหารแถวๆนี้นะครับว่ามีร้านอะไร น่าทานไหมนะครับผม เดี๋ยว นี่บรรยากาศสวยๆนะครับท้องฟ้าสวยๆเดี๋ยวถ่ายลงเพจด้วยนะเดี๋ยวถ่ายลงเพจด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทางเพจ MU NINE ด้วยนะครับผม นี่ท้องฟ้าสวยๆนะครับ จังหวัดหนองคายนะอำเภอสุดท้ายนะของหนองคายนะครับเนี่ย ก่อนที่จะถึงบึงกาฬนะครับก็คืออำเภอปากคาดนะครับ แล้ว ฝั่งนู้นก็เป็นประเทศลาวนะฮะประเทศลาวนะฮะสปป.ลาวนะครับฝั่งนู้น ข้ามแม่น้ำโขงไปนะครับแม่น้ำโขงไม่ไกลนะครับนี่ผ่านไปอีกนิดนึงก็จะเป็นโขงแล้วนะครับผม อืมแล้วก็มี ผู้ป่วยฉุกเฉินมานะครับผมที่ โรงพยาบาลรัตนวาปีนะฮะ ก็ขอให้ปลอดภัยนะผมขอให้ปลอดภัย ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ